สวัสดีจ้า
แพนด้าพามาหยังมื้อนี้
เพราะว่าบางหัวเทียง
สวัสดีครับแพนด้าพามาเบิ่งเห็ดเฟืองแพนด้าครับมื้อนี้ ปลูกจักแปลงนี่แพนด้า
มาจากนาง
<laughs> บ่จักเลยป้าครับ เห็ดเฟืองประมาณจักมันเป็นสิบกว่าบ่
นี่
แพนด้าพาเบิ่งเห็ดเฟืองครับมื้อนี้ เก็บเมื่อคืนเก็บแล้วบ่
เก็บออดออกอยู่
เก็บออกแล้ว กับอีกแปลงใดที่ไว้หลาย
แค่นี้ทั้งหลาย
พ้อกันยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ หม้องเคยปลูกก่อนหน้านี้ครับ พอจะกลับมาปลูกได้อีกครับ เว้นไปจักปีแล้วเฮ้ยอันนี้ เว้นไปสามปีแล้วครับพอจะกลับมาเก็บได้อีก ตั้งแต่ยางหัวตะปลูกครับยางใหญ่เลย
สองปีกว่าไหม
เฮ็ดมันเกิดเป็นจุ่มเนาะ
ออกจากข้าว ว่าเขาปักความอยู่
จังสี่จังสี่ก็แซ่บครับ ซุมนี่เก็บได้ไหม
ได้อยู่
นี่ครับ
เดือดเอาก็ขึ้นมันนั้น กระบาลออกนี่
พอหัวมันสีเหลี่ยมหัวมันเป็นแหลมๆเนาะ
อืมมันก็ลาสิบาท
นี่นี่เด็กครับกำลังสิกำลังสิถอดออกจากไข่
นี่คือจุ่มนี่ คือจุ่มนี่เพิ่งถอด
นี่ นี่กำลังจะออกครับ พามาเก็บเห็ดเฟืองครับเห็ดปลาไปแล้วก็มาเก็บเห็ดเฟืองครับวันนี้
เสือไม่เฮ็ดมาก เสือมันพอดีมันก็ให้มันปลูกมันก็งาม
เอามาจากแปลงไกลๆพูนเด้
นี่บ่ นี่บ่
นี่มันเอาจากใคร
โอ้ขนมกินวะ
บ่แซ่บ
แม่เคยมากินเบิดแล้วบ่
พี่อันนี้อันนี้เก็บได้เบิดเลยครับนี่จุ่มนี่ พ่อเก็บเลยครับ
บ่แซ่บบ่ขนมอันนี้
ครีมหลายโพด
ขนมยัง
ครีมหลายโพด
รักขนมน้ำบุ
ขนมได้ถือบ่
นี่เนาะ อันนี้พ่อเก็บมัน บ่พ่อเลยนี่หัวมันแหลมเลย
ออกจากไข่นึง
แปลงนี่เป็นดอกใหญ่อยู่เนาะ
อืม
เป็นน้ำแปลงตัว
ถ้ามันก็ดอกใหญ่ครับ
แถวมูนี่ก็ใหญ่อยู่เด้ ดินมันเย็น สังเกตเบิ่ง ข้างนั้นมันเป็นดินห้อน
ดินทราย
เบิ่งแตะเกิดกับกวนหมูเด้
เป็นดินทรายเด่น
ปลูกน้ำหลังได้ข้างนั้นถึงได้เก็บก่อน
กุ้มทั้งผีวะ
ใหญ่ก่อน อันนี้ปลูกก่อนนี่ ถึงได้เก็บน้ำหลัง
ดอกงามนะทีนี้
ใหญ่กับใหญ่
ดอกคลุนพิน
บอกคือมันหัวบาง
บางนั่นจุ่มจงไว้ก็มีเด่น จงไว้เนี่ยจุ่มดอกจะไข่เนี่ยจุ่มบางก็จงไว้หลาย
นะ
บ่เก็บเบิดบ่
โอเคครับ
ดูอันนั้น
เก็บสามรอบบ่มื้อนึง
มันจังเลยดอก มันจะเป็นขายยากเพราะว่าต้องเล่นเบิ่ง
อืม
อันนี้คือบนนั่น
ไม่อยากสู้ไปนี่
บ่บ่
เป็นไง
ให้แม่งอตอด
แต่ว่าที่บ่มันหลายมัน
<laughs> แปลงไหนมีแมงงอด
เมื่อมื้อเช้านี่จับเสือมาตดปวดตดปวดค่ะจะไปเก็บอยู่อันนี้ถุงเสียไปอีหยังพออยู่ถุงเสียมาหอดพี่ได้นุ่งจากเสียมาหอดพี่เนาะกำลังว่าสิก้มอันนี่อีหยัง
มีแมงงอดบ่
มันอีหยังผมมาเกเดเกเดอยู่อันปากถุงเสือบางคนยังไม่งอก
อ่ะมันเคยไม่งอตอดจะเปลี่ยนเลย
ดอกบุญเนาะ
แปลงไหนมีแมงงอดพร้อมครับ
หอดก็มีได้หลอดนี่ เสียลงมาจากต้นไม้ไงวะ
งอด
สมอยู่เฟือง
เอออือ
อันนี้แยกดอกไข่ดอกออกจากไข่ครับ
ถ้าบ่แย่
อันนี้ออกจากไข่ ของเขาปาดรวมเลย <laughs> ไปเบิ่งในกระตาบ่ขนาด
อืม
ปลาผ้าเบิ่งผ้าผ้าเพิ่นไปเบิ่งในกระตา
ไปเท่ไหมอัน ไปเท่ไหมเต็มตาสวยงามไปเท่
นี่บ่
ไปเท่ใส่เต็มตามันโค้งมันสวยงาม
เก็บสามรอบว่าซั่น ทยอยไปขายครับ
อี
จักโลเต็มตานี่
จากน้ำ เอ๊ะแม่ว่ามันถูกดิน
เจ็ดออก
แล้วก็เก็บมือบีบไว้หลาย
อืม ถ้าได้แล้วง่ายครับ ตัวสิ พักไว้สักก่อนคลิปนี้
รักพุจ้า
<laughs> ยังก็มักมักก็จะมักมักคลิปเก็บเห็ดบ่
มักเก็บเก็บเฮ็ดหน้าบ่จ้า จังไหน
<laughs> หัดเฮ็ดคลิปครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิหัดเฮ็ดคลิปให้เว้าเด้อหัดว่าเว้าหัดเฮ็ดคลิปเอาเด้อสมมุติว่าเฮ็ดแพนด้าเฮ็ดคลิป ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบจ้าอิหยังก็ มักบ่จ้าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าจั่งซี้เอาหัดเฮ็ดคลิปเนาะ
ค่ะ เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวสิให้แพนด้าหัดเฮ็ดคลิปครับ
ขอบคุณค่ะที่เบิ่งจนจบ
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
อืม